ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงที่บ้านของคุณยายนะครับผมเนาะจะมาสอบถามแนวทางของคุณยายนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของคุณยายนี่ได้ปล่อยไปแล้วนะครับผมตอนนี้คุณยายก็ตำหมากอยู่นะครับผมกิจวัตรประจำวันของคุณยายคือตื่นเช้ากินหมากนะครับท่านผู้ชมเนาะยายกินข้าวหรือยังยาย
เนี่ย ยังไม่กิน
ยังไม่ได้กินหมากเลยนี่ยายโอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ยัง
อื
ไม่หิวนะคือกินแต่เช้า
ม ปกติกินข้าวเช้ากี่โมงยาย
โอ้ จะบึงก็ สี่โมงห้าโมงไปไหน
สี่โมงห้าโมงเช้าดูนะ โอ้ข้าวเช้ากินตอนเที่ยง
ก็กินนมมืออะไรมือ
โอ้นมยายหมดหรือยังยาย นมหมดยังนมอ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ
เหลือแพ็คหนึ่ง หมากมีไหมยายหมาก
หากมีอยู่
หมากเหลืออยู่เนาะ
อืมอันนี้เด็กถึงมาว่าไอ้
อ๋อ
เด็กเมืองสี่
อันรอบก่อนนั่น
ก็แบ่งให้ยายเด็กเลยคนละครึ่ง
รอบ รอบก่อนนิวซื้อมา แบ่งให้ยายเต้คนละครึ่ง
อืม เลยมันถึงมันก็เอามาให้เองคืน
อืมอืม
กินกันไปกินกันมา
พอได้กินอยู่ดอกเนาะยายเนาะ
พออยู่ พอวันนี้
อืม
พอมีอะไรก็ฝันกันอะไรก็ฝันอะไรนี่
ฝันดีนี่ยาย
เออก็ฝันว่าไปหาอีนี่
อ๋อฝันไปหานานีนี่
เออไปเล่นไปนี่นี่นี่ไงอ้วนขาวจนนะ
ในความฝันนะ
เอออะไรคุยก็มันเลยเออ บ้านเลขที่มันนั่นสามสอง
สามสอง
อืม
อืมเอายายกินหมากก่อนก็ได้ครับ
เอออีนี่ก็มันก็ หนึ่งปีเป็นหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามสองหนึ่งสี่
อืมหนึ่งสี่
อืม
เลขมันจะออกอยู่ต่ำๆแล้ววะวันนี้เนาะยายเนาะ
จะมีหนึ่งแหละหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งไปนี่แหละ
เออ
หนึ่งสาม ก็เป็น สามหนึ่งก็ได้เนาะ
หนึ่งเจ็ดแหละ
อืม
ไม่งั้นก็สามหนึ่ง
อืม
เออสามสองสามหนึ่ง สามสี่นะ ไปเรื่อยๆสี่ห้าไป มันฝันเนี่ยก็มันไม่ฝันฝันเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวอืม
ฝันมาคืนก็ฝันลางๆจำไม่ได้
บางทีฝันก็จำไม่ได้อย่างงี้นี่ยายเนี่ย
จำเออฝันก็จำไม่ได้มันหลง
อื ม ฝันบางทีก็ฝันอยู่แต่ว่าจำก็ไม่ค่อยได้เนาะยายเนาะ
มันก็ค่อยเฒ่าค่อยหลงค่อยลืมไปนั่นแหละ
อืม น่าจะฝันอยู่แต่บางทีเองก็จำไม่ได้เนาะ
แต่ว่า ในใจยายชอบหนึ่งแหละ
หนึ่ง
เออหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสี่นี่แหละ
อืมคิดว่ามันจะมีหนึ่งอย่างงี้นี่ยาย
คิดว่าจะมีหนึ่งแหละวันอาทิตย์เนี่ย
อ๋อ หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงอย่างเงี้ยมันจะมีหนึ่งอย่างเงี้ย
อัน เก้าหนึ่งอย่าไปทิ้งด้วยสิ
ทำไมล่ะ เก้าหนึ่งนี่ยาย
เออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคือมึงเองซื้อที่ที่เองพูดที่ก่อนมันไม่ออกก็มันจะออกนะ
เลขพี่ เลขผิวหัวหลอนนะนะอ๋อ
เออ
ยายคิดว่ามันจะตามออกงวดนี้นี่ยาย
เองก็มันจะมาหมดนี่
อืม
หนึ่งหนึ่งเก้า
อืม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่นี่ยาย
เออ หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ หนึ่งเก้าหนึ่ง ยังชอบอยู่
เอาหนึ่งเก้าไปด้วยนะ
เออเอาเอาหนึ่งเอาหนึ่งเก้าไว้ด้วยเนาะยายเนาะ
เออ
คิดว่ามันจะมีหนึ่งเนี่ยเนาะยายเนาะ
ว่า
มันเก็บเอาอยู่
งั้น นี่หนึ่งจะได้ก็จะอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
หนึ่งก็สองนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่หนึ่งก็สองนี่แหละเนาะ
เออ
แล้ว อืมพี่ฮอดหลอนนี่หลังจากที่ว่าบอกอันงวดก่อนไปหายเลยในยายงวดนี่ เหมือนมาเลยเนี่ยเงียบกริบเลย
เออ
โอ้
จะผมก็ไม่ใช่
แต่พ่อมันก็ไม่ฝันเห็น
อ่ะ
เพื่อมันจะไม่มีศูนย์หรอกว่ายายงวดนี้เนาะ
เออ ทำหัวจัก ยังว่าอยู่สงสัย
ทำไมฝันเห็นตาคือจะไม่มีศูนย์หรอกเนาะ
เออ ไม่ฝันเห็นคนตายน่ะ
ฝันเห็นคนตายทีไหมยายงวดนี้
ไม่ฝันยังวะ
อืม
ฉันยังฝันเห็นแต่อีนี่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวแต่ ฝันได้อ่ะ
อืมค่ะ
อืม ฝันตอนตอนไหนยาย
คืนก่อนน่ะได้ได้สามคืนนี่แหละ
อ๋อฝันได้สามคืนแล้ว
เออ วันนี้นี่ไปบ้านนี่
เดินไปบ้านนานี่
เอออีนี่ มึงทำไมมึงจะอ้วนขาวจะนอนเยอะนี่ว่างี้
อ๋อในความฝันนะนะ
เออความฝันไปถ่วงมัน
แต่ว่าในความจริงเนี่ยแกผอมเนี่ย
ถึงโตเองเดี๋ยวนี้
อืมคนนานี่กับคนผอมๆเนาะ
อืม
แต่ก่อนแต่ก่อนแกก็อ้วนคือแต่ก่อนนี่เนาะ
เออเออไปถ่วงมัน
ในความฝันก็อ้วน
เออเองก็ไปนั่งเล่นอยู่กับบ้านมันนี่เองมันยังว่าไปที่บ้านเนาะ
บ้านเลขที่อะไรยาย
สามสอง
สามสอง
อืมค่ะ
อืม
โอ
ตรงกันกั้บปู่ไหมาเลย
เออสามสอง
เออ ตรง ตรงกันกับอาจารย์ให้มารอบก่อนเลยยาย
เออสามสองก็ก็อีนี่มันก็หนึ่งมันก็เป็นผู้หญิงมันก็หนึ่งสี่ป่ะ
นี่ก็หนึ่งผู้หญิงก็สี่หนึ่งสี่
เออ เออหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อื ม ที่นี่ที่ว่าอาจารย์ให้มาต่องวดนั้นมีเลขสามสองกับแปดศูนย์สามใช่ไหมยาย
เออ เท่านั้นแหละก็ไม่เห็นพูดอีกเลย
อาจารย์พูดอีกไหมยาย
ไม่พูดอย่างว่าพูดเท่านั้นเองก็เลยหายไปนะ
อืม
ฟังแล้วพูด อีกน่ะเนี่ยเจ้าเอง
อืม
มันก็มาเรื่อยเองก็ว่าทำไม่พูด
ท่านกลับมาเทศด้วยแต่ท่านยังไม่พูด
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดว่ะ
อืม
แต่ก่อนพูด บ่อย
อืม
เดี๋ยวนี้มันไม่พูดหรอกพูดใจอะไรเงียบไป
อืม
เก็บ ท่านไม่ยอมพูดให้อีก
ก็ดีอยู่ยายเลขจะได้ไม่ต้องหลายตัวเนาะ
เออไม่ต้องหลายตัวก็ อยากถูกเนาะอยากถูก
อืมบางทีท่านก็พูดเองบางทีเองก็ไม่ไม่ซบกับท่านอย่างงี้เนี่ย
นั่นแหละบางทีมันก็ไม่จบบางทีมันก็จบประมาณนี้
อืม แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ว่าท่านบอกมารอบเลขนี่ก็แม่นอยู่เด้เนาะยายเนาะ
เออ ต้องว่าเนี่ยบ้านเลขที่อีนี่แหละ
ฝันฝันจนจำได้เลยในยายฝันว่าไป
จำได้นะมันสั่นสั่นสั่นแล้วมันก็จำได้ถ้าฝันยาวไปแล้ว เองก็ หลง
อืม
ข้อมูลมันจำไม่ได้
อืมแต่ฝันยาวตื่นมาก็หลงเนาะ
เออตื่นมาก็หลงหาย เลยฝันเท่านั้นเอง
อืม
ก็เลยไม่เห็นฝันอีก
อืมเมื่อคืนฝันก็จำไม่ได้นี่ยาย
เมื่อคืนคิดฝันแหละจำไม่ได้หรอก
อืม แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ฝันเห็นตาพร้อมจักทีดอก
อืมไม่ฝันเห็นตะพวกแล้วทีหรอก
อืมเพราะว่าตาพร้อมนี่
อืมแล้วใครดูฝันอีกไหม
อืม แต่ว่ามันก็เลขมันก็ขัดกันกับที่ปู่ให้มาอีกอาจารย์ให้มาน่ะอาจารย์ให้มาแปดศูนย์สาม
อืม
ยายน่ะไม่ฝันเห็นคนตายจักทีเลยมันจะมีศูนย์อยู่ว่างวดนี้
ไม่
แต่ว่าตรงกันตรงสามสอง
เออตรงกันตรงสามสองนี่แหละ
นะคะ
มันก็ไม่แน่เด้บางทีมันศูนย์มันไม่ศูนย์อยู่ หน้าอยู่หลังบางทีอยู่กลางนั่นแล้วอยู่นี่
อ๋อ บางทีมันก็มีศูนย์บางทีแล้วแต่ก็ไม่มีศูนย์งี้นี่
เออ เออ มันไม่แน่นอนหรอก
อืมบางทีไม่ฝันเห็นบางทีมีศูนย์ก็มีเนาะยายเนาะ
เออ บางทีไม่ฝันเห็นคนตายบางทีมันก็มีศูนย์เลย มัน
อืม
เอาเรื่องไงได้
อืม
ออกไปทั่วทิศปะ
อืม แต่ว่าถ้าว่ายายฝันเห็นคนตายยังไงก็มีศูนย์แท้ๆแหละเนาะยายเนาะ
โอ้ถ้าฝันเห็นคนตายก็มีศูนย์แต่ นี่ไม่ได้ฝันเห็นนะว่า
เคยแต่เป็นอย่างงั้นแหละเนาะยายเนาะ
อืม ค่อยดู อีกดู ดูที่ไม้
ดูนี่อาจารย์จะบอกเพิ่มไหมเนี่ยเนาะยายเนาะ
เออก็ดูท่านจะบอกเพิ่ม แล้วค่อยดูที่ฝันอีกไหมมันวันที่เท่าไรวันนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเอง
เออ
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เออ
อีกสี่วัน
เออค่อยๆดูจะออกสองสองวันค่อยดูวันนี้คืนนี้อีกสักสองคืนอีก
อืม แต่ว่าปกตินั่นยายฝันจะชอบฝันแม่นต่องวดเนาะยายเนาะ
เออสองงวดก็เกี่ยววันที่ออก
อืม
จะออกอย่างทุกนี้คืนนี้อ่ะ
อืม
คอยดูถ้าฝันถ้าฝันนั้นฉันพูดยังไงก็เดี๋ยวไปโทรไปบอก
อืมครับครับเออเดี๋ยวเติม
อืมไม่งั้นก็โทรมาก็ได้
เออแล้วจะเติมเงินไปให้ยายก็ได้
เออ
โทรศัพท์เลยยายได้ชาร์จแบตไหมน่ะโทรศัพท์
ชาติเลยชาติเมื่อวาน
อืม อืม
วันก่อนเว้นแต่เมื่อวาน
อืม
ชาติตั้งนาน
ครับ บังเอิญมาตรงกันก็เลขอาจารย์ให้พอดีเลยที่ยายฝันน่ะหรือว่าเขาจะมาย้ำให้นี่เนาะยายเนาะอาจารย์ท่านบอกสามสองแต่ต่องวดยายก็มาฝันมาได้ไปบ้านนะนี่อีกบ้านเลขที่สามสอง
อืม เออวันที่สามสอง
ค่ะ
อืม
ก็ว่ามันอีนี่มันเองก็มามันอยู่ว่าอีนี่มันเป็นหนึ่งมันก็หนึ่งสี่มันเป็นคนผู้หญิงก็หนึ่งสี่จะตัวปะ
อืม
เออ
ตีจากความฝันเนาะ
ตีความฝัน
ไปนั่งเล่นนานคะนี่ยายบ้านนะนี่
โอ้ไปนั่งเล่นนานว่าจักมาตอนไหนก็เลยไม่เห็นหนูไม่เห็นได้จำ
อืม
เออเห็นได้นึกว่ามากลับมาตอนไหนได้แต่ไปนั่งเล่นก็นี่ไปนั่งคุยกับมันแต่นี่มันไม่อ้วนขาวกินน้อยอย่างนี้ก็ไปนั่งเล่นกับมันเออแล้วก็กลับมาบ้านเองต้องจะออกกลับ
มันจะออกตัวกลับนี่
เออว่ามันกลับ
บ้านเลขที่สามสองมันจะออกสองสามนี่
เออ
ใช่ไหมยาย
ที่ออกเองเลยเว้ยมันออกเลยสองสาม
แล้วก็ไอ้สามแปดนี่ก็เลขตัวเดิมนี่ที่อาจารย์ให้มาแปดศูนย์สามเนี่ยเนาะ
อืมบางทีไม่แน่หรอกบางทีมันก็ออกออกถึงคนเนาะ
เออก็เด้งก็จะออกกัวจะออกตัวเดิมนี่สัญจรได้ยายหมดนี่
เออ
สามสองก็ออกงวดก่อน
เลขออก เออสัญจรออกอยู่เชียงใหม่สามสองนี่ก็ออกก่อนสามแปด
อืมเออ
กัวแต่จะกลับมาออกตัวเดิมเองหน่อยยายเนาะ
อืมมันออกล่างแล้วมันก็จะมาออกบนเอ๊ะ
แน่ออกล่างแล้วก็มาสามสองอยู่บนนี่นะ
เออพับกันเลยแต่ว่ามันก็ออกเด่นๆก็มีไม่ใช่นี่ปีนั้นออกเด่นๆ
อืม อืม เจ็ดเก้าออกแล้วออกอีกเนาะยายเนาะ
อืม
ถัดไปสองงวดออกอีกแล้ว <laughs> ยายชอบตัวไหนยายชอบเลขอาจารย์หรือว่าเลขความฝัน
ยายชอบเรียกความฝันเองแต่ว่าชอบไอ้ หนึ่งเจ็ดด้านน่ะตัวหนึ่ง
อืมหนึ่งเจ็ดได้นี่
อ่าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดมาจากไหนล่ะยาย
หนึ่งเจ็ดก็คือชอบว่าวันอาทิตย์เนาะ
อ๋อมันเคยออกไงนี่ยาย
เออมันเคยออกหนึ่งวันอาทิตย์อันนี้อ่ะ
อื มหนึ่งวันอาทิตย์
อ่า
แล้วทำไมว่าถึงเป็นหนึ่งเจ็ดเลยยายชอบเนี่ย
ก็ชอบ
ชอบหนึ่งเจ็ดเนาะ
อันอีนี่นี่ก็วันนี้อีนี่นี่ก็เอาเจ็ดหนึ่งสี่ไปทั้งตัว
อื
เจ็ดหนึ่งสี่
ม เจ็ดหนึ่งสี่
เออ
อืมเจ็ดหนึ่งสี่
เพราะว่าไปเราก็กลับมา
เออเขียนไง
ไปแล้วนี่เราก็กลับมาบ้านเลขที่เองก็ไปแต่ว่าหมู่เจ็ดนี่ก็กลับไปมา
อ๋อ
อ่า
ไปบ้านนะนี่แล้วก็กลับมานี่นี่อ๋อยายก็เลยว่าเป็นเจ็ดหนึ่งสี่
เออ เออเนี่ย
อ๋อบ้านเลขที่เจ็ดบ้านนะนี่นี่ก็หนึ่ง
อืม
ผู้หญิงก็สี่เจ็ดหนึ่งสี่อ๋อ
เออ เออ
อืม
นี่
กติยายกติเป็นนี่เนาะก็ตามความเชื่อตามลัทธิของเองเนี่ยเนาะยายเนาะ
โอเคป่ะ แม่นก็ตี
อืมครับ
หกโมงหรือหกโมงห้า
หรือว่าอัน เอฟ ซี นี่ตีเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะยายเนาะลองให้ เอฟ ซี เขาตีหาว่า
เออ
เอฟ ซี เนี่ยเขาจะตีคือเองไหม
เออนั่นแหละเขาไม่ตีกันแล้วไปเองก็ตีจากเองไม่ดอก
<laughs> เอาไม่ละยายตัวไหนเดี๋ยวจะซื้อลอตเตอรี่มาให้
อืม
<laughs> เอาไหมลอตเตอรี่ต้องเอาหรอกเนาะแบ่งให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเขาซื้อไปเนาะยายเนาะ
เออ
ให้ญาติโยมเขาซื้อไปให้
ซื้อก็ไม่
พ่อแม่พี่น้องทางช่องเขาซื้อไปเนาะยายเนาะ
อืมไม่
อืม
ตายเลย
ลองไม่ซื้อแล้วเป็นเป็นก็เองลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้หรอวะมันก็เลยเคลื่อนเนาะยายเนาะ
ค่ะ
อันผีหัวหล่อนน่ะ
เออ
ผีหัวหล่อนก็หลอกจนตุกวันนี่เนาะ
ไม่ไม่ซื้อหรอก
เออไม่ต้องซื้อหรอกยายงวดนี่
อ่ะไม่ไม่นะ
บ่ชัดเนาะเขียนใหม่เนาะ
อืมก็เลยว่าอาจารย์นั่นให้มาสามสองกับแปดศูนย์สามให้มาต่องวดมาตรงกันกับไอ้ยายเนี่ยไปบ้านนานีบ้านเลขที่สามสอง
วันที่สามสองอันนี้
อืมเดี๋ยวให้ยายเอาอันตัวนี้ไปทับหน่อยยายเนาะลองนอนเสียงดูดิ
เออ
ยายยายได้เอาเลขอาจารย์ที่ได้มานี่ไปเสี่ยงหรือยังยายยังไม่ได้บนบานเลยในงวดนี้บนบานจักทียัง
มันไม่ได้เอาไปนอนทับหรอกบุญบานในใจ
บนบานในใจ
ก็เลยก็มาฝันเห็นอีนี่ก็ยังว่าไปว่าอีนี่ก็ยังว่านี่แล
อื ม้
วฝันแต่คืนสองสามคืนแล้ว
เขา เขาจะมาย้ำนั่นแหละว่าให้เอาตัวนี้
ก็แม่นอย่างนั้นแหละวะ
อืมเพราะอาจารย์บอกมาแล้วสามสอง
อืม
เอามาฝันเอามาบนบานอีกก็ไปไปบ้านนั่นนี่บ้านเลขที่สามสองอีก
อืม เออ
มันตรงกันกับเลขที่เจน้องฝันพอดีเลยน้องน่ะ
อืม
แอดมินน้องน่ะ
อืม
ฝันว่ามีคนมาบอก สาม
สามหนึ่งสองโอ้ยไม่ใช่
สามหนึ่งสอง ตัวไหน
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่งก็เลยสาม
อืมฝันว่าเขามาบอก
ตรงกันอยู่เด้
ตัวเอง
เออตรงกันอยู่เด้ตรงกันสามสองก็ตรง
อืม
สามหนึ่งก็ตรงดูอะ
อืม
หนึ่งสองก็มีเลขยายมีเลขตรงกันก็ของน้องเลย
เออ
อืม เลขงามอยู่เด้ยายชอบตัวไหนยาย
อ๋อฉันก็ชอบอันนี้แหละ สามสองหมื่น
ต้องเขียนหนึ่งเจ็ดด้วยนะ
หนึ่งสี่
อืมนี่
อืม
สามสองกับหนึ่งสี่
สามสองกับหนึ่งสี่เนาะยายเนาะ
อืม
ชอบตัวนี้แหละ
วงกลมเนาะ
สามสองกับหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ เลขอาจารย์มีสามสองกับ แปดศูนย์สามเนาะยายเนาะ
อืม
ไป
ค่ะก็คุณยายก็
กินข้าวกินน้ำลงมาเนี่ยเนี่ย
ฝันดีเนาะ
กินเอ๊ะ ยายน่ะกินข้าวเดี๋ยวจนสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยยังไม่กินข้าวเลย
อืมบางอายหรอกยาย
อืม ไปงั้น
มึงนั่นน่ะข้าวน้ำกินมึงด้วย
ครับ
โอ้
ครับเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์บอกเพิ่มเดี๋ยวเติมเงินไปให้ยายโทรหาแอดมินเนาะ
อืม
แล้วก็ให้ยายเอาเลขมาเสี่ยงก่อนเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ
อืมแล้วก็คืนนี้ก่อนที่เสียง
ไป เออเสี่ยงคืนนี้เนาะยายเนาะ
อืม
เพราะมันใกล้วันแล้วก็เริ่มเสี่ยงแต่คืนนี้แหละ
อืม อืม
ซบฝันดียังไงก็บอกแอดมินได้
อืม
ไปขอบคุณคุณยายสายมากๆนะครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะไปทางไหนอีก
ไปเป็นที่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะวันนี้มีเพิ่มมาเป็นความฝันเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเก้า แล้วก็ปู่ตั้งแต่ให้มาตั้งแต่ต่องวดมีสามสอง สามหนึ่ง แปดศูนย์สามนะคะแนวทางไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ไปนั่งรอบต่อ